สวัสดีเจ้า นี่ช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้า วันนี้เฟิร์นก็อยู่ตี้ป่าช้าบ้านห้วยไคร้นะเจ้า บรรยากาศดีๆ หันก่อ ทางมาป่าเหี่ยว บ้านห้วยไคร้นะเจ้า อยู่ปุ้นนะเจ้า บ้านห้วยไคร้ อยู่ภูเขางามๆ กะบริเวณนี้กะจะมีทุ่งนาเนาะ ล้อมรอบป่าช้า กะมีบ้านคน บ้านคนเข้าไปจ๋นป๊อดปุ้นนะเจ้า เป๋นก๋างทุ่งนา เฟิร์นก็มาหาถ่ายตี้มันบ่ฮกเนาะ แต่ตี้จริงกะ มันก็ฮกแน่นั่นน่ะ ป่าช้า เพราะว่าหน้าฝนไง สงบดีนะเจ้า ปุ้นน่ะ ตี้ว่าเขาไว้อัฐิอะเนาะ โอ้ นี่หน่วยอะหยังนี่ ต้นไม้อะหยังนี่ บ่เกยหันนะเจ้า <laughs> หน่วยมัน น่ะ เปิ้นก็อยู่ป่าช้าบ้านห้วยไคร้เนาะ เขาก็มาทำไฮ่ทำนากั๋นนะ ตรงนี้ก็จะแป๋นอยู่นะเจ้า น่ะ วิวก็เหมาะเหมาะ เฟิร์นมาแต่ปุ้งปุ้นนะ กะทางเข้ามาก็ 500 เมตรได้ ก็ดูรถนะ ดูรถวิ่งบนถนนนะเจ้า แล้วก็เฟิร์น ระหว่างเฟิร์นยืนอยู่เนี่ย เป๋นรถ 500 600 เมตรนะ ธรรมชาติดีๆ นะนี่เจ้า ป่าช้าตรงนี้ เป๋นวิวธรรมชาติ เป๋นทุ่งนาตี้เหมาะเหมาะ บ่น่ากลัวเต้าใดนะเจ้า แต่เขตของป่าช้าก็จะอยู่ปุ้นนะเจ้า ปุ้น สุดปุ้น ป่าช้าบ้านห้วยไคร้ เขาเพิ่งเผาไปได้ 4 วันเนี่ยเจ้า ก็เฟิร์นก็มาเนี่ยเนาะ สุมาเด้อ มาดีเน่อ มาถ่ายทำ อย่าไปทักไปท้วงกั๋นเน่อ นะเจ้า เขาก็เพิ่งเผาไปได้ 4 วัน วันนี้วันตี้ 5 เฟิร์นมานี่ก็ถือว่าเน็ตขนาดนะเจ้า <laughs> ใจ๋ก็บ่แยกจะอยากหื้อมา แต่ก็ต่างคนต่างอยู่แล้วเนาะ เฮาเป๋นคนอีกหน่อยเฮาก็ต้องต๋ายเหมือนเขานั่นนะ นะเจ้า ก็ตี้ไว้เนาะ ทุกคนก็ต้องต๋าย ก็หันเขาว่ามันมีหลุมฝังศพอยู่นะเจ้า แต่ก็บ่ฮู้ว่าอยู่ตรงไหนนะ สงสัยจะเป๋นแถวนี้ก็จะได้ ตี้เป๋นหลุมฝังศพนะ อันนี้เขาขุดหลุมขยะมาได้ เขาว่าเข้าไปตังในปุ้นว่ะ ถามเขานะ แต่มันเป๋นป่าช้าเก่าป่าช้าแก่เนาะ ตี้ว่ายังบ่มีอันโกศ ดูรุ่นเตาเผาเขาปุ้นนะ เนี่ย ตั้งแต่โบร่ำโบราณปุ้นนะ หลายปี๋ละ หลายสิบปี๋ 20 ปี๋แล้วมั้งนะ ก็ต๋อนนั้นตี้เฟิร์นอายุได้ 17 18 ยังบ่มีป่าช้าเตื้อนะเจ้า สงสัยเขาคงจะทำ ราวๆ 20 ปี๋ได้ ประมาณเนี้ย เนี่ยเจ้า กะเก่าแก่อยู่นะ ตี้เขาบูรณะใหม่เขาก็บูรณะ ตี้เขาบ่ได้บูรณะเขาก็บ่ได้นั่นใหม่เนี่ย ก็อยากหื้อฮู้นะ ก็บ่กล้าเข้าไปบ่เฮ้ย ฝนมันตกใหม่ กั๋วงู บ่ใจ้หยัง ยุงนี่บ่ตะได้นะ งูนี่กะ ยุงขบนี่เฮายังตี๋ได้ แต่งูกัดนี่กะ บ่เอาอะ กั๋วงู เฟิร์นบ่เดินเข้าไปนะเจ้า เฟิร์นจะถ่ายหื้อผ่อ แค่รอบๆ นี่ก็พอ เนี่ยเจ้า ตรงนี้ก็จะมีโกศเนาะ ตี้ไว้โกศเขานักๆ คนต๋ายแล้วเขาก็จะมารวมกั๋นอยู่ตรงนี้นะเจ้า ก็เป๋นโกศใผโกศมันอยู่เนาะ ของผู้ล่วงลับไปแล้ว นะเจ้า ก็เขตก็บ่ไก๋ดอก ตรงหั้นก็เป๋นตรงนาเขาแล้วนะเจ้า เนี่ยเจ้า มาถ่ายคลิปลงยูทูบเนาะ อย่าไปทักไปท้วงกั๋นเด้อ บ่ได้เข้าไปอะ บ่เดินเข้าไปอะ เอาแค่เนี้ย ถ่ายหื้อดูก็แค่นี้ก็ปอละ จะเป๋นป่าช้าห้วยงิ้วนี่ ไอ้ห้วยไคร้นะเจ้า บ่ใจ้ห้วยงิ้ว กะคลิปนี้เฟิร์นก็ขอจบเต้าอี้นะเจ้า ขอบคุณที่รับชมช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้า จะใดก็กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวเฟิร์นคนพะเยาสักหนึ่งช่องนะเจ้า ขอบคุณเจ้า